สวัสดีครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ ตอนนี้เปิดคอร์สโหราศาสตร์ไทยนะครับ ทั้งภาคเบื้องต้นและภาคพยากรณ์นะครับ แยกกันนะครับ แยกคอร์สเรียนกันนะครับ ชั้นเรียนนะครับ ทั้งสองรูปแบบเนี่ยทั้งชั้นเรียนและออนไลน์ไปด้วยกันนะครับแต่เป็นสองคอร์สนะ เบื้องต้นก็เก้าโมงเช้าถึงสิบเอ็ดโมงเช้านะครับ แล้วก็ภาคพยากรณ์นะสำหรับท่านที่มีความรู้โหราศาสตร์แล้วคือทายได้แล้วนะครับเป็นหลักสูตรต่อเนื่องของโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นของคอร์สที่แล้วนะครับรุ่นพี่นะครับก็ขึ้นมาเรียนภาคพยากรณ์นะครับแต่ถ้าเกิดสำหรับท่านที่ผ่านมาเจอแล้วเห็นว่าตัวเองมีพื้นฐาน ที่เรียกว่าพอจะทำนายได้แล้วนะแต่ต้องการเขาเรียกว่าหลักสูตรเคล็ดลับการพยากรณ์เนี่ยก็มาลงเรียนได้ก็ สิบเอ็ดโมงครับถึงบ่ายโมงนะครับก็เริ่มวันพุธที่สามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าทั้งรูปแบบชั้นเรียนและออนไลน์นะครับชั้นเรียนก็มาเรียนที่วัดราชนัดดานะครับสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับออนไลน์ก็เข้าทางกลุ่มไลน์ซึ่งเราจะเรียนผ่านโปรแกรม Google Meet นะเป็นส่วนใหญ่นะครับเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นใช้ Google Meet แล้วก็กลุ่ม ไลน์ นะครับบางทีก็เป็นวิดีโอคอลไลน์แล้วแต่ ส่วนใหญ่นะครับว่า สามารถเรียนในแบบไหนสะดวกกว่ากันนะครับก็รูปแบบเรียนนะครับสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับ นายกสมาคมท่านอาจารย์พิญโยพงษ์เจริญนะครับแล้วก็ อุปนายกสมาคมนะเป็นผู้อำนวยการสอนของคอร์สนี้นั่นก็คือ ท่านอาจารย์วิทูลบุญชัยศรีนะครับผู้สอนก็คืออาจารย์ตั๋งจั๋งหนับนี่แหละครับอาจารย์พระสุเสือนาคนะครับแล้วก็ผู้ช่วยนะครับ ก็อาจารย์มิวนะครับอาจารย์มิวนะหลายท่านอาจจะรู้จักในนามของอาจารย์ดานิก้าหรืออาจารย์นกแก้วเนี่ยแฟนคลับเยอะนะคนนี้นะ <laughs> ก็ตามมาเรียนกันได้นะครับก็รูปแบบการเรียนก็เป็นชั้นเรียนแบบนี้นะครับสำหรับผู้ที่มาเรียนในชั้นเรียนอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เรียนผ่านทางออนไลน์นะครับก็ สามารถเรียนได้ทั้งสองรูปแบบนะครับเลือกเอาได้นะครับก็หรือว่าสะดวกวันไหนวันนี้เข้ามาเรียนอีกวันหนึ่งอีกอาทิตย์หนึ่งไม่สะดวก ก็เรียนอยู่ที่บ้านเป็นออนไลน์ก็สามารถที่ว่าเลือกได้นะครับติดต่อที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม สอง สี่ หนึ่ง ห้า หก เก้า สาม นะครับหรือโหลด คิว อาร์ Code นี้ไปนะครับสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ก็ขอประชาสัมพันธ์ไว้ประมาณนี้ครับก็ขอบคุณครับ ราศีเมษนะครับดวงชะตาครึ่งปีหลัง สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านครับที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยครับ ชาวลัคนาราศีเมษเราจะดูเอาเฉพาะดาวสำคัญสำคัญนะเพราะว่าดูดวงแบบครึ่งปีหลังอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะก็ต้องดูดาวใหญ่ๆ นะครับอ่ะก่อนอื่นครับต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับ ผู้ผลิตผู้ผลิตสมุนไพรขาวละออนะครับจากบริษัทขาวละออเภสัชจำกัดเป็นผู้นำด้านการผลิตสมุนไพรไทยและพัฒนาผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทยสู่มาตรฐานระดับโลกนะครับนะช่องทางการซื้อหานะครับขาวละออ ดอท คอม Facebook ขาวละออเภสัชอันนี้เป็นภาษาไทยนะครับ ขาวละออไลน์นะครับ Shopee Lazada Mall เจ ดี Central แล้วก็ขาวละออช็อปเป็นช่องทางของ บริษัทโดยตรงนะครับเข้าไปเลือกซื้อหาผลิตภัณฑ์กันได้ให้ถูกใจเลยครับสำหรับผลิตภัณฑ์สมุนไพรขาวละออครับ ชาวลัคนาราศีเมษ ราศีแม่ธาตุไฟนะครับดาวอะไรดาวใหญ่ๆบ้างราหูพฤหัสเสาร์นะ อ่ะ ดาวเสาร์ก่อนนะเพราะดาวเสาร์เป็นดาวที่ใหญ่ นะยาวนานนะครับ ดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ นะครับมีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ไม่ต้องไปดูมากครับเพราะว่าอยู่ยาวจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มันแปลว่าการงานของท่านหนักแน่นมั่นคง นะถือว่างานหนักนะคือดาวเสาร์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นดาวโทษทุกข์ทีนี้คำว่าโทษทุกข์เนี่ยมัน มันก็เป็นคำจำกัดความที่มันจำเพาะเกินไปเสาร์ก็คือดาวที่มันใหญ่มันช้ามันหนัก นะมันเป็นธาตุไฟ ก็เรียกว่าธาตุไฟขอนน่ะ ธาตุไฟถ่านสุมขอน นะฉะนั้นมันก็จะแบบอึมอึมทึมทึมนะช้านานหนักแน่นแข็งนี่ดาวเสาร์ฉะนั้นข้อดีมันก็คืออะไรความมั่นคงนะไม่เคลื่อนไหวมาก นะครับถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะและดาวเสาร์ก็เป็นเกษตราธิบดีนะเสาร์เป็นเกษตรก็หมายถึงความมั่นคงในเรื่องลงหลักปักฐานในเรื่องของ ทรัพย์สินสมบัติอสังหาริมทรัพย์และก็เรื่องของหน้าที่การงานนะครับเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวที่เรียกว่าเป็นตัวแทนของเจ้าเรือนกัมมะงั้นโดยดวงชะตาชาวลัคนาราศีเมษมักจะทำงานกับคนหมู่มาก นะเพราะเสาร์มันแปลว่าแบบ ถ้าเปรียบเป็นคนก็คือคนหมู่มากอ่าทำงานกับคนหมู่มากทำงานกับมวลชนมหาชนลักษณะแบบนี้นะครับอาจจะอยู่ในบริษัทใหญ่ๆนะครับหรือว่า อยู่ในผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าเป็นที่รู้จักมากมาย หรือรับราชการนี้ก็ก้าวหน้ารุ่งเรืองนะนั้นเรื่องการงานนี้ชัดเจนครับชาวลัคนาราศีเมษเนื้อเนื้อเน้นเน้นนะครับเข้มแข็งมั่นคงแข็งแรงครับสำหรับเรื่องงานนะครับ ดาวพฤหัสดาวประจำปีหนึ่งปีย้ายหนึ่งราศีนะครับดาวพฤหัสโคจรเข้าภพวินาศนะ วินาศแปลว่าเสียหายถูกไหมแต่ด้วยความที่ดาวเจ้าเรือนวินาศก็คือดาวพฤหัสเนี่ยเขาเป็นเกษตรพอเป็นเกษตรเนี่ยมันเหมือนกับความวินาศแต่มันจบเพราะมันมั่นคงไงเกษตรแปลว่ามั่นคงความเสียหายนี่มันจบแล้วมันมั่นคงมัน stable มันนิ่งมันไม่หวั่นไหว ฉะนั้นไอ้ตรงที่มาเป็นวินาศเนี่ยกลับกลายว่ามาหนุน กลับมาหนุนนะหนุนต่อเนื่องเพราะว่าดาวพฤหัสนะ นะครับเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศอยู่แล้วฉะนั้นการที่เป็นเกษตรนั้นถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีและดาวพฤหัสนั้นก็เป็นดาวอีกเรือนหนึ่งก็คือสุภะสุภะก็เป็นเกษตรสุภะก็คือความเจริญรุ่งเรือง นะครับความก้าวหน้านั่นแหละความเป้าหมายสำเร็จ และสำเร็จแบบเขาเรียกว่าอะไร มาช้าหน่อยเพราะมันอยู่ภพวินาศแต่มาแบบ ชัดเจน ใช่ไหมมาแบบแน่นอนอ่าเกษตรก็แปลว่าแน่นอนช้าหน่อยแต่แน่นอนอ่าเป็นลักษณะนี้ซึ่งมันสอดคล้องกับเรื่องของการงานเห็นไหมดาวเสาร์มันก็ช้านะงั้นความก้าวหน้าความรุ่งเรืองตำแหน่งหน้าที่ยศถาบรรดาศักดิ์ทั้งหลาย ก็ถือว่าเป็นเกษตรมีความมั่นคงและอย่างนี้ก็สุภะก็แปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่ผู้สนับสนุนสุภะมาอยู่วินาศก็แปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือมาเป็นแบ็คให้อยู่ข้างหลังนะ งั้นครึ่งปีหลังสวยครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมษดูดีเลยนะครับ ราหูอีกดวงหนึ่งอะดาวใหญ่เอาให้ครบ มาจากภพลาภะอันนี้จบเลยโชคลาภมาถึงตัว นะครับโชคลาภมาถึงตัวเอาตำแหน่งดาวเนี้ยเป็นตำแหน่งดาวตอน สิ้นปีนะนะสามสิบเอ็ดธันวาเนี่ยดาวมฤตยูถอยหลังกลับมาชิมลางแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขาจะไปอีกแล้วนะเข้ามาไม่นานแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวก็จะย้ายกลับไปโดยเรียกว่าตั้งแต่กรกฎาเนี่ยดาวมฤตยูก็จะอยู่ที่ราศีพฤษภภพการเงินนะ คลิปดาวมฤตยูทำไว้แล้วนะครับเอาแบบละเอียดเจาะลึกดาวมฤตยูนะทำไว้แล้วนะครับติดตามชมกันได้นะครับอ่ะ เดี๋ยวทิ้งคลิปไว้ ข้างหลังนะครับก็ดูจนจบนะแล้วก็จะมีคลิปดาวมฤตยูส่งมาให้ท่านนะครับก็ชมต่อเนื่องกันไปนะครับ ทีนี้ โชคลาภมาถึงตัวเห็นไหมอังคารราหูครูท่านทักนี่ราหูเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะแปลว่าโชคลาภครับโชคลาภสถานเดียวเลยนะครับเพราะราหูครองราศีเดียวคือราศีกุมมาถึงตัวโชคลาภมาถึงตัวดาวประจำตัวของท่านชาวลัคนาราศีเมษคือดาวพระอังคาร ยี่สิบหกมิถุนายนนี้ดาวอังคารจะย้ายเข้ามาเป็นเกษตรตัวตน นะตัวเองก็มีความมั่นคงแล้วราหูกับอังคารเนี่ยโอ้โหอย่างที่บอกเป็นคู่ธาตุลม นะเป็นคู่ธาตุลม แล้วมาอยู่ในเรือนธาตุไฟราศีเมษ ลมสองลมบวกกับอีกหนึ่งไฟ ไฟราศีเมษเนี่ยหลายคนเอ้ยเป็นไฟต้นธาตุต้องเป็นไฟที่มันร้อนแรงไหมไม่ใช่คำว่าต้นต้นธาตุเนี่ยมันสูงส่งแต่ไม่ได้หมายความว่ามันรุนแรงหรือร้อนแรงใช่ไหมมันเป็นเชื้อไฟอ่ะ อ่ามันเป็นเชื้อไฟนะเป็นเป็นต้นกำเนิดให้นึกภาพไฟที่ โอลิมปิกอ่ะ อ่าไฟบนยอดเขาโอลิมปัสอ่ะอ่ามันเป็นไฟแบบนั้นมันไม่ได้ไฟแบบ อภิมหาบาลัยการล้างโลกมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับต้นธาตุไฟหมายถึงต้นกำเนิดจุดเริ่มกำเนิดของไฟ นะครับ เนี่ย พอมีลมพายุทั้งลมพายุทั้งลมกรดก็คือทั้งอังคารและราหูเข้ามาเนี่ยตั้งแต่มิถุนาเป็นต้นไปเลยครับ นะมันได้พลัง มันได้เชื้อไฟไฟได้ลม นะลมได้ไฟไฟกับลม เป็นธาตุที่ส่งเสริมกันนะครับเป็นธาตุที่ส่งเสริมกันฉะนั้น ลักษณะการทำงานลักษณะการใช้ชีวิตลักษณะก็เรียกว่าการดำเนินชีวิตของชาวลัคนาราศีเมษโดดเด่นขึ้นมาทันที โดดเด่นแบบไฟโดดเด่นแบบลมมีพลัง นะครับ ดูดีเลยทีเดียวแหละนะครับมิถุนานะตั้งแต่ปลายมิถุนาแล้วกันนะก็ตีซะว่ากรกฎาเพราะว่ายี่สิบหกมิถุนาอีกสี่วันก็ เข้ากรกฎาแล้วก็ตั้งแต่กรกฎาทีนี้ดาวอังคารเนี่ยจะย้ายนะครับย้ายเข้าราศีพฤษภเนี่ยสิงหา อ่าย้ายเข้ามาสิงหา ฉะนั้น กรกฎา นะครับสิงหา นะก็เป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างโอเค นะครับกรกฎาสิงหานะครับก็จะอยู่จังหวะที่ค่อนข้างดีมากนะครับและย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนการเงินก็สวยตำแหน่งนี้เขาเรียกว่าราชาโชค ดาวประจำตัวเป็นราชาโชคนะครับสวยงาม ทีนี้อังคารเนี่ยต้องบอกว่าใน ในปีนี้นะเดินดีครับคำว่าเดินดีเนี่ย แน่นอน มันไม่ได้จังหวะการเดินของเขาดีแต่หมายถึงว่าเขาอยู่ในบ้านเรือนที่ดี นะอยู่ที่ราศีเมษเป็นเกษตรอยู่ตรงนี้เป็นราชาโชค อยู่ตรงนี้ก็โยกหน้าดวงชะตา นะครับปีนี้ทั้งปีนับตั้งแต่มิถุนายนจนถึงธันวาคมนะดาวอังคารเดินอยู่แค่สามราศีเนี่ยครับ <laughs> นะเขาเรียกว่าเดิน <laughs> ไม่ดาวอังคารหมดแรงนะช่วงครึ่งปีแรกนี่เดินดีนะเดินเนี่ยพึบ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 เลยนะนะครึ่งปีแรกนะเดินตั้งห้าหกราศีนะแต่พอครึ่งปีหลังพวกเดินแค่สามราศีเองนะเนี่ยพอเดินเดินเดินไปถึง อยู่ที่พฤษภเนี่ยอยู่นานนะอยู่ตั้งแต่สิงหากันยาตุลาเนี่ย ตุลาถึงถึงย้ายเข้ามิถุนพอมิถุนปั๊บเนี่ย ตุลาปุ๊บพฤศจิกากลับมาพฤษภ อยู่จนถึงสิ้นปีเลยครับเนี่ยนี่คือรูปดวงวันสิ้นปีนะครับวันสิ้นปีสามสิบเอ็ดธันวา งั้นดาวอังคารก็เดินอยู่ในราศีที่ดีมีตำแหน่งที่ดีหมายถึงตัวตนชาวลัคนาราศีเมษดาวประจำตัวของท่านคือดาวอังคาร มาตรฐานมันต้องกล้าแข็งขยันโดยนิสัยใจคอต่อสู้บากบั่นตั้งใจไม่ยอมแพ้นะครับสัญลักษณ์ของท่านก็คือแกะนะ ไม่ใช่แกะขนปุกปุยรอวันไปเป็นกระเป๋าแต่เป็นแกะที่ต้องต่อสู้นะแกะเขาเขาแบบเขาที่แบบแหลมๆอ่ะที่มันสู้กันอ่ะนะเป็นแกะนักสู้นะเป็นแกะนักสู้นะครับไม่ใช่แกะบาร์บีคิวนะเป็นแกะแบบนักสู้ต้องปีนขึ้นไปบนยอดเขา นะเพื่ออะไรรับแสงอาทิตย์ในตอนเช้าแล้วต้องอะไรกินเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแกะพวกนี้จะกินหญ้าที่มันขึ้นอยู่บนยอดเขาเพราะมัน มันเป็นหญ้าอ่อนที่อุดมไปด้วยโปรตีนอ่าอุดมไปด้วยคุณค่าทางอาหารเนี่ยพูดง่ายชาวลัคนาราศีเมษ เป็นคนที่มีรสนิยมดี ต้องการความสำเร็จในชีวิตนี่นี่คือลักษณะนิสัยของชาวลัคนาราศีเมษฉะนั้นการที่จะสำเร็จในชีวิตได้ดวงชะตาคนเรามันมีไม่เท่ากันแต่สิ่งที่เหมือนกันคือ คุณจะมุ่งมั่นไปสู่จุดสูงสุดของชีวิตให้ได้นี่คือเป้าหมายของชีวิตชาวลัคนาราศีเมษ คุณถึงต้องทำงานหนักไง เห็นไหมดาวการงานคือดาวเสาร์ไงต้องทำงานหนักเพราะถ้างานไม่หนัก มันจะไปสู่จุดสูงสุดของชีวิตได้อย่างไร ถูกไหม อ่านายกหลายคนก็ลัคนาราศีเมษผู้นำเอาทั้งโลกเนี่ย นะโลกทั้งโลกเนี่ยผู้นำเนี่ย โดยสถิติแล้วมักจะเป็นลัคนาราศีเมษนะดวงผู้นำนะดวงต่อสู้นะครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะมีราศีที่โดดเด่นเลยทีเดียวสำหรับลัคนาราศีเมษ ก็ครึ่งปีหลังเดินดีครับเนี่ยดูดาวประจำตัวอย่างเดียวก็ถือว่าสวยแล้วนะสบายนะเกษตรราชาโชคตรงนี้ก็โยกหน้าดวงชะตาถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะครับใช้ได้เลยทีเดียว จุดสังเกตก็คือ อาทิตย์พุธศุกร์เนี่ยหลังครึ่งปีเนี่ยผมดูแล้วเนี่ยเขาจะ รวมตัวกันอยู่ตลอดนะ ก็คือจะได้ตำแหน่งดีอีกแบบหนึ่งนะครับแต่มันดีสู้การที่มันเรียงตัวแยกราศีไม่ได้ นะครับ อาทิตย์พุธศุกร์เนี่ยถ้าเรียงกันสามราศีเนี่ยโอ้โหมันจะมีพลังมาก เขาเรียกว่าหกสี่เอี่ยวคือมันเรียงกันตามระบบสุริยะจักรวาล นะ เรียงกันตามระบบสุริยะจักรวาลเพราะว่ามันเหมือนไฟฉายอะพระอาทิตย์มันคือไฟฉายใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเราเอาไฟฉายไปจ่อไอ้วัตถุที่เราจะจะส่องเนี่ย มันจะไม่มีแสงมันจะเห็นแสงน้อยอ่ะเพราะมันโฟกัสมันน้อยถูกไหมแต่ถ้ามีระยะห่างถอยออกมาเห็นไหม มันจะสว่าง ลักษณะนี้ฉะนั้นดาวศุกร์ดาวพุธเนี่ยถ้ามันอยู่ห่างจากพระอาทิตย์เนี่ยสามราศีเนี่ยมันจะสว่างกันหมดเขาเรียกว่าเพน แต่การอยู่ตำแหน่งเดียวกันแบบนี้ก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายนะครับ นะ ดาวพุธดาวศุกร์มันจะดับได้เนี่ย ใช่ไหมดับได้ก็ต้องอยู่ใกล้กันแบบชนิดที่ว่าชิดองศาไม่เกินห้าองศา นะมันถึงจะดับแต่ถ้าอยู่ในราศีเดียวกันแบบนี้เนี่ยถ้ามีระยะที่ดีเนี่ย ก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่สำคัญนะอาทิตย์พุธศุกร์เนี่ย และ เนี่ยเดินดีตลอดและดาวศุกร์ก็คือดาวการเงินเห็นไหม ปีนี้ดาวศุกร์ไม่ใช่แค่ปีนี้ครับเจ็ดปีเนี้ยดาวศุกร์จะมีฤทธิ์มีเดชเป็นพิเศษเลย และดาวศุกร์ก็คือดาวการเงินของท่านดาวศุกร์คือดาวคู่ครองของท่าน เพราะว่าอะไรเขารับพลังจากมฤตยูไง ดาวมฤตยูย้ายเข้าราศีพฤษภบ้านดาวศุกร์ดาวศุกร์รับพลังมฤตยูซึ่งคลิปดาวมฤตยูติดตามได้นะครับทำไว้แล้วใครยังไม่ได้ชมก็รอท้ายเดี๋ยวผมเด้งขึ้นมาให้นะครับอ่ะนั่นแหละก็จะเป็นเขาเรียกว่าจังหวะที่ดาวศุกร์อ่ะมีพลังแฝง อ่ามีพลังแฝงนะครับเรียกว่ามี มฤตยูเนี่ยเข้ามาเสริมนะฉะนั้นดาวศุกร์ไม่ธรรมดาและดาวศุกร์เป็นดาวการเงินเป็นดาวคู่ครองเดินดีครับอยู่ตรงนี้เป็นราชาโชค <laughs> อยู่ตรงนี้เป็นราชาโชคนะอยู่ตรงนี้เป็นนิดเหรอไม่นิดครับเพราะได้ตำแหน่งปัสสาวะอุดมเกณฑ์อ่าอยู่ตรงนี้เป็นเกษตรชัดเจน อ่าอยู่ตรงนี้ก็ถูกธาตุอยู่ตรงนี้เป็นมหาจักรเห็นไหม เข้ามาสีมีนเป็นมหาอุดอีกฉะนั้นดาวศุกร์เดินสวยนะเมื่อเดินสวยแต่อันเนี้ยมันคือสิ้นปี นะสิ้นปีจบด้วยศุกร์มหาจักรก็สวยงามแล้วอยู่บ้านพฤหัสพฤหัสเป็นไงเกษตร เห็นไหมทิศทางของชาวลัคนาราศีเมษดูดีมากเลยนะครับแต่ก็ดีในลักษณะที่ต้องต่อสู้ฝ่าฟันแล้วก็ต้องรับผิดชอบงานค่อนข้างเยอะค่อนข้างหนักค่อนข้างเหนื่อยครับ แต่ความสำเร็จในชีวิตเรียกว่ามาดีมาเต็มและท่านเองก็มีพลัง เพราะดาวอังคารหลังจาก เนี่ยมิถุนากรกฎาดาวอังคารเป็นเกษตรเนี่ยก็สบายแล้ว นะครับก็สบายแล้วเข้มแข็งได้พลังจากราหูคู่ธาตุเข้ามาเสริมอีกแล้วก็อย่างที่บอก อังคารเดินดีทั้งปีนะครับเดินอยู่ในภพดีนะเดินอยู่ในภพดีทั้งปีนะครับดาวอื่นก็ส่งเสริมชัดเจนนะครับเรียกว่าจุดเสียหายเนี่ย ถือว่าน้อยมากๆนะครับก็ขอให้มีสตินะครับมุ่งมั่นตั้งใจนะในเรื่องของงานในเรื่องของการเงินความรักเนี่ยทิศทางดูดีครับการเงินความรักก็ดูดาวศุกร์อย่างที่บอกดาวศุกร์เดินดีนะครับยังไงต้อง ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีเมษนะครับพบความสำเร็จในชีวิตดังมุ่งหวังตั้งใจนะครับแล้วก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะครับและถ้าพูดถึงสุขภาพก็ขอฝากผลิตภัณฑ์ขาวละออครับผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทยขาวละออจากบริษัทขาวละออเภสัชนะไว้เลือกเรียกว่าหา มีทั้งยาสามัญประจำบ้านแล้วก็อาหารเสริมต่างๆนะครับที่มีคุณค่าแล้วก็ได้การผลิตที่มีมาตรฐานนะครับ ก็ขอบคุณผลิตภัณฑ์สมุนไพรขาวละออคลิปนี้ลาไปก่อนครับขอให้ประสบผลสำเร็จทุกท่านครับชาวลัคนาราศีเมษสวัสดีครับ